สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดนะครับ เป็นการดาวน์โหลดทั้ง mp3 แล้วก็ mp4 นะครับ เป็นหนัง สามารถดาวน์โหลดได้หนังทั้งเรื่องเลยนะครับ ด้วย เบราว์เซอร์ตัวเดียวนะครับ เบราว์เซอร์ตัวนี้นะครับคือ Baidu Browser นะครับ เป็น เบราว์เซอร์ที่หาดาวน์โหลดได้ ทั่วไปครับ เป็นอินตามอินเทอร์เน็ต เป็นโปรแกรม ฟรีนะครับ เป็นเบราว์เซอร์ฟรีไม่ได้เสียตังค์นะครับ เรามาดูหน้าตาของเบราว์เซอร์กันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ครับ ลักษณะหน้าตาของเบราว์เซอร์ก็จะประมาณนี้นะครับ จุดที่ให้สังเกตในเบราว์เซอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงที่เมาส์ ชี้อยู่นี่นะครับ ดาวน์โหลดมัลติมีเดียนะครับ ตัวนี้เป็นตัวดาวน์โหลดนะครับ วิธีการดาวน์โหลดก็คือ ไปหาหนังหรือไฟล์เพลงที่เราต้องการดาวน์โหลดนะครับ อย่างใน YouTube นะครับ ก็เข้าไปใน YouTube นะครับ แล้วก็พิมพ์ ชื่อเพลงนะครับ ต้องการดาวน์โหลดเพลงไหนนะครับ ก็กดค้นหา เมื่อ เราได้เพลงที่เราต้องการนะครับ ผมต้องการเพลงนี้นะครับ โอเคครับ หนึ่งเก้าหนึ่ง ลาบานูนนะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ เวลาที่เราคลิกเข้าไปในเพลง กล่องข้อความจะเด้งขึ้นมาตรงนี้นะครับ โอเคครับ ผมจะทดสอบกดเข้าไปนะครับ และกล่องข้อความมันก็จะเด้งขึ้นมาครับ โอเคครับ เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วเราก็กดคลิกดูอีกทีนึงนะครับ โอเคฮะ ตรงนี้นะครับ ในกล่องข้อความตรงนี้ มันจะมี สามร้อยหกสิบ กับ mp3 นะครับ ตัว mp3 นี่ก็คือดาวน์โหลดเป็น mp3 เป็นไฟล์เสียงอย่างเดียวนะครับ ใช้สำหรับโทรศัพท์หรือไปฟังในรถนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ สามร้อยหกสิบ พี มันจะเป็นรูปแบบของ mp4 นะครับ เป็นหนัง เป็นวิดีโอนะครับ ถ้าเราคลิกตรงนี้นะครับ กล่องสี เนี่ยนะครับ รูปสามเหลี่ยมหัวชี้ลงอย่างนี้นะครับ มันจะเป็น ความละเอียดที่สามารถเลือกได้นะครับ ตัวนี้มีแค่ สามร้อยหกสิบ พี ทำไมมันถึงมีแค่ สามร้อยหกสิบ พี นะครับ เพราะว่า รูปแบบที่ลงมาเนี่ยนะครับ มันได้ ความคมชัดของวิดีโอตัวนี้นะครับ ต้นฉบับมันได้แค่ สามร้อยหกสิบ นะครับ ถ้าเรามาดูอย่าง ลองดูตัวไหนดี ลองดูตัวนี้ก่อนนะครับ อ่า มันจะขึ้นมาว่าอย่าง โอเคครับ อย่างนี้นะครับ มันจะขึ้นมาว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ทำไมล่ะครับ ก็เพราะว่าตรงนี้มันมีความคมชัดสูงกว่า เพราะว่าต้นฉบับมันลงมาสูงกว่านะครับ ถ้าเราคลิกตรงนี้มันก็จะมี สามร้อยหกสิบ พี ทำไมมันถึงมี สามร้อยหกสิบ พี ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็เพราะว่าถ้า สเปคเราต่ำ การดาวน์โหลดช้าเราอาจจะใช้แค่ สามร้อยหกสิบ ก็พอดูได้นะครับ แต่ตรงนี้ผมจะดาวน์โหลดที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ การดาวน์โหลดก็คือให้กดไปที่เลข สีเขียวตรงนี้นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ กดคลิกเข้าไปนะครับ กล่องข้อความก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเก็บนะครับ ตรงนี้ผมจะเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับผม ถ้าท่านต้องการเก็บไว้ที่ไหนก็ให้คลิกตรงนี้นะครับ ต้องการเปลี่ยน นะครับ ในนี้นะครับ ถ้ามันไม่มีนะครับ ให้คลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงกล่อง เบราว์เซอร์ อ๋อกล่องไฟล์นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเด้งขึ้นมาก็ให้เราเปลี่ยนได้เลือกเปลี่ยนได้เลยนะครับ โอเคครับผม ตรงนี้ผมก็จะเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปแล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ เพื่อทำการดาวน์โหลด กดเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวบอกว่า ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นหรือยังนะครับ โอเค คราวนี้นะครับ ก็รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วเราจะมาดูว่า มันเปิดได้จริงไหมนะครับ ตรงนี้ขอเบรกไว้แป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อรอให้มันดาวน์โหลดเสร็จนะครับ โอเคครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึง เรื่องของการดาวน์โหลดนะครับ มันจะเร็วหรือช้านะครับ มันขึ้นอยู่กับสามอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือความคมชัดอย่างที่ได้บอกมานะครับ ความคมชัดสูงการดาวน์โหลดก็จะช้านะครับ อย่างที่สองคือความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับ อย่างที่สามคือสเปคของคอมพิวเตอร์นะครับ สามตัวเนี้ย มันมีผลในการดาวน์โหลดและการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วการโหลดหนังดาวน์โหลดยังไงนะครับ การดาวน์โหลดหนังก็คล้ายๆกันนะครับ ให้เข้าไปที่เว็บหนังที่เราต้องการจะดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็กด Player ถ้าเรากด Player แล้ว ตัวนี้กล่องข้อความตัวนี้ก็จะเด้งขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดเหมือนกันนะครับ ก็ให้เราเลือก mp4 เหมือนเดิมนะครับ มันจะออกมาเป็นวิดีโอ มันง่ายสำหรับอินเทอร์เน็ตที่ช้าๆครับ เรื่องของการดาวน์โหลดนะครับ การดูหนังที่มีความยาวๆนะครับ มันจะได้ไม่กระตุกไม่รำคาญใจนะครับ ตรงนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ว่ามันจะเล่นได้ไหมนะครับเมื่อมันเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยครับ กล่องข้างนี้นะครับ มันจะขึ้นมานะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับ เอ็ม วี เพลงจนเครียดกินเหล้านะครับ นามสกุลเป็น mp4 นะครับ เราก็เลือกเปิดเลยนะครับ เปิดนะครับ ลองดูครับอย่างที่เห็นนะครับ ความคมชัดระดับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ก็จะชัดมากพอสมควรเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มีเรื่องมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าสิ่งที่ผมแนะนำไปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ เป็นโปรแกรมที่ไม่ต้องหาซื้อครับ ไม่ต้องเสี่ยงกับไวรัสที่จะไปดาวน์โหลดโปรแกรมที่แต่งแคกมานะครับโปรแกรมที่แต่งแคกมาโดยส่วนมากแล้วมันจะเป็นไวรัสหรือโทรจันที่ขโมยเอาข้อมูลออกไปนะครับ ยิ่งคอมพิวเตอร์ของใครที่มีระบบการเงินอยู่ภายในนะครับ ไม่สมควรที่จะไปดาวน์โหลดโปรแกรมที่มีแคกหรือโปรแกรมที่มันให้ดาวน์โหลดฟรี แล้วมีโฆษณามาคั่น มีเบราว์เซอร์บางทีมีแท็บ taskbar นี่ยาวลงมาเลยนะครับโอเคครับผม ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ